ใกล้ถึงเวลาที่แฟนๆลิเวอร์พูลจะต้องโบกมือลาเควิน คาราเฮอร์แล้วนะคะ หลังจากที่ยื้อกันมานาน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเควิน คาราเฮอร์เขาแสดงเจตนาชัดเจนนะคะว่าเขาต้องการการลงเล่นอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาตำแหน่งมือหนึ่งผู้รักษาประตูทีมชาติไอร์แลนด์ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีสิ่งที่อาจจะทำให้เขาไม่ได้ย้ายจากลิเวอร์พูลสักที จริงแล้วต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเริ่มมาตั้งแต่ยุคของเยอร์เกนคล็อปซึ่งตอนนั้นเยอร์เกนคล็อปก็ซื้อใจเควิน คาราเฮอร์ให้อยู่กับทีมต่อโดยบอกว่าเรามีผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดมือหนึ่ง แล้วเราก็ยังมีผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดแบบมือสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็ซื้อใจด้วยการให้เควิน คาราเฮอร์ลงเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสิ่งที่ยื้อกันมานานมันก็จะต้องจบลงสักทีนะคะ เพราะว่าเควิน คาราเฮอร์เขาก็ชัดเจนแหละว่าเขาต้องการลงเล่นต้องการเป็นมือหนึ่งเพื่อที่จะรักษาตำแหน่งในทีมชาติทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะว่านักเตะกับทีมชาติเนี่ยมันเป็นอะไรที่คู่กัน ล่าสุดทางด้านของ Sky Sports ได้มีการรายงานออกมาค่ะว่าตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจเควิน คาราเฮอร์ได้มีการติดต่อลิเวอร์พูลเพื่อขอซื้อเควิน คาราเฮอร์อย่างทางการแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ราคาค่าตัวของเควิน คาราเฮอร์ถูกตั้งไว้ราวๆ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แต่ไม่รู้ว่าการไปในครั้งนี้จะเป็นราคานี้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือมีการติดต่อเข้ามาพูดคุยกับลิเวอร์พูลเพื่อดึงนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมอย่างทางการแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าก็มีความรู้สึกเสียดายแหละถ้าหากว่าเราจะต้องเสียเควิน คาราเฮอร์ไป แต่อีกในมุมนึงเราก็เข้าใจนักเตะนะคะว่านักเตะเองเขาก็อยากจะได้รับโอกาสในการลงเล่นอย่างต่อเนื่อง มันไม่มีใครที่ฝีมือดีแล้วอยากจะนั่งเป็นตัวสำรองอย่างแน่นอนทุกคนก็ต้องหาโอกาสให้ตัวเองได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมออยู่แล้ว ส่วนราคาค่าตัวจะไปจบกันที่อย่างไรเบรนท์ฟอร์ดจะได้เควิน คาราเฮอร์ไปร่วมทีมอย่างที่พวกเขาต้องการไหมอันนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าในยุคของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดการเจรจาต่างๆนานาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเคี่ยวอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าได้ราคาที่ใกล้เคียงกับลิเวอร์พูลต้องการเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยนักเตะไปตามทางที่นักเตะเลือกอย่างแน่นอน ทีนี้เราไปที่ดีลของมิลอส เคอร์เคสกันหน่อยอันนี้อัปเดตนะคะ นักเตะก็ยืนยันชัดเจนนะคะ มีเจตนารมณ์ชัดเจนว่าต้องการย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลดีลตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนเจรจานะคะ แต่ first priority ในตอนนี้ของหงแดงลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็น ฟลอเรียน เวียต ไม่ใช่ว่าเป็นนักเตะตำแหน่งเดียวกันนะคะ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามที่จะปิดดีลฟลอเรียนเวียตให้ได้ก่อน และหลังจากที่ปิดดีลของฟลอเรียนเวียตเสร็จ ก็จะเป็นในดีลของมิลอสเคอร์เคส แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะยุ่งวุ่นวายกับดีลของฟลอเรียนเวียตไม่ได้แปลว่าลิเวอร์พูลทิ้งดีลของมิลอสเคอร์เคสไปนะคะลิเวอร์พูลยังมีการติดต่ออยู่เรื่อยๆกับบอร์นมัธค่ะเพื่อพูดคุยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเจรจานะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าลำดับความสำคัญตอนนี้ยังคงเป็นฟลอเรียนเวียตอยู่ด้วยความคือค่าตัวมันก็ค่อนข้างสูงเนาะลิเวอร์พูลก็พยายามอยากจะปิดดีลนี้ให้ได้เร็วที่สุดซึ่งจริงๆแล้วสองนักเตะคนนี้มีเป้าหมายเดียวกันนะคะ คือพวกเขาต้องการย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลแล้วก็ในเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะกับลิเวอร์พูลไม่ได้มีปัญหาใดๆค่ะ ฉะนั้นแล้วแฟนๆลิเวอร์พูลก็ต้องใจเย็นกันนิดนึงนะคะสำหรับดีลของสองคนนี้ เพราะว่าจริงแล้วลิเวอร์พูลก็เป็นสัปดาห์ที่ยุ่งวุ่นวายมากๆเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของดีลนักเตะทั้งสุดสัปดาห์ที่เพิ่งเฉลิมฉลองแชมป์ขบวนพาเหรดไหนจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้นที่เมืองลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์ที่มีชายชาวบริติชนะคะ หรือชายชาวอังกฤษเนี่ยแหละผิวขาววัย ห้าสิบสาม ปี ได้มีการขับรถพุ่งชนฝูงชนที่ไปร่วมงานไปร่วมขบวนพาเหรดแล้วก็มีคนบาดเจ็บหลายสิบคนเลยนะคะ หนึ่งในผู้บาดเจ็บเนี่ยมีเด็กเล็กด้วยนะ มีเด็กแบบ แบบวัยประมาณ สิบเอ็ด ขวบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมีเด็กถ้าถ้าติ๊กจำไม่ผิดนะคะ จากบรรดาผู้บาดเจ็บเนี่ย มีเด็กอยู่ราวๆสี่คนด้วยกัน จนมันเป็นเหตุทำให้ทางด้านของกุนซือทีมของลิเวอร์พูลปฏิเสธการไปร่วมงานของสมาคมผู้จัดการทีมของอังกฤษ รางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมของอังกฤษปีนี้เป็นของอาร์เนอร์สล็อตนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ตั้งท่าตั้งหน้าตั้งตารอคอยอยากจะไปร่วมงานเลี้ยงฉลองประจำปีของสมาคมผู้จัดการทีมอังกฤษอย่างมาก แต่ท้ายที่สุดเจ้าตัวก็เลือกที่จะปฏิเสธ แล้วก็เป็นการส่งสารแทนนะคะ เนื่องด้วยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่มีความสุขที่สุด แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่ทุกข์ใจที่สุด เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตก็ได้บอกนะคะว่าเขาเองก็รู้สึกเสียดาย รู้สึกผิดหวังที่เขาไม่ได้ไปร่วมงานนี้ แล้วก็ตัวเขาเองคือตั้งใจมากๆว่าอยากจะไปร่วมงานนี้ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่เมืองลิเวอร์พูลมันก็เลยทำให้เขาต้องเลือกที่จะปฏิเสธที่จะไปงานนี้อาร์เนอร์ยังได้บอกอีกด้วยนะคะว่าฟุตบอลมันสร้างสิ่งที่ทำให้คนทะเลาะกันเป็นอริกัน แต่ท้ายที่สุดในช่วงเวลาสถานการณ์ที่ยากลำบาก มันก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เขาต้องขอขอบคุณบรรดาแฟนๆที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ร่วมใจกันช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาผู้ที่โดนแบบจากเหตุการณ์ร้ายแรงในครั้งนี้ได้ทั้งท่วนทีแล้วก็ ต้องขอขอบคุณทีมงานฉุกเฉินเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่พยาบาลทุกคนที่ได้ให้การช่วยเหลือฝูงชนที่ได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้ได้อย่างท่วงทีอาร์เนอร์ได้บอกเขาว่าเขาเนี่ยตั้งใจมากๆว่าเขาอยากจะไปร่วมงานนี้แล้วก็อยากจะพูดคุยกับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันแต่ท้ายที่สุดคือเขาก็ไม่สามารถที่จะไปร่วมงานนี้ตามข่าวที่มีการบอกนะคะว่าลิเวอร์พูลได้มีการยกเลิกงานเลี้ยงทั้งหมดหลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะคะเพราะว่ามันก็มีคนที่ได้รับผลกระทบหลายสิบคนนะทุกคนอย่างที่สโลแกนของลิเวอร์พูลแหละทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลพูดถึงแฟนๆลิเวอร์พูลจะใช้คำว่าครอบครัวนะคะเมื่อคนในครอบครัวของเรากำลังเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายมันก็ไม่มีใครที่อยากจะไปเฉลิมฉลองไปมีความสุขอะไรเนาะก็ต้องอยู่เคียงข้างกันนะคะแล้วก็อัปเดตนิดนึงนะคะในส่วนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะตามข่าวรายงานบอกว่าทุกคนปลอดภัยนะอาการคงที่ถึงอย่างไรแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมก็จะเอามารายงานให้ทุกคนทราบกันนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้มันมีเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์บางมุมเนี่ยก็บอกว่าอ้าวทำไมถึงไม่มีการปิดถนนซึ่งจริงๆแล้วก็มุ่งไปที่เรื่องของความปลอดภัยนะคะเขาก็จริงๆนะคะเวลาที่มีงานอะไรแบบนี้ที่เป็นโอ้โหฝูงชนเป็นล้านมารวมกันนะคะสภาเมืองทุกๆเมืองของอังกฤษเขาจะมีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะคะเพื่อที่จะหาเรื่องแบบเอ้ยจะต้องทำยังไงให้แบบมัน safety ที่สุดให้มันปลอดภัยที่สุดนะคะซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าคนที่ไปร่วมงานเนี่ยคือคนไทยเขาก็บอกเออในถนน main มันมีการปิดถนนจริงแต่บางซอยเนี่ยมันไม่ได้มีการปิดนะคะมันก็เลยเป็นเหตุแบบพวกซอยเล็กๆอ่ะมันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ชายชาวบริติชคนนี้สามารถขับรถเข้าไปหาฝูงชนได้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการตั้งข้อหานะคะหลายข้อหาเลยซึ่งหนึ่งในข้อหานั้นคือการพยายามฆ่านะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นแบบ ข้อหาที่ร้ายแรงอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าสมควรจริงๆนะคะเพราะมีคนที่ได้รับบาดเจ็บหลายคนเลยมันไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่อะมันมีเด็กด้วยทุกคนแต่เอาจริงนะไม่ว่าจะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่มันไม่มีใครที่ควรจะต้องมาเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้ค่ะ